มองทุ่งนาฟ้ากว้างว่างไสว โลกแจ่มใสใจหวามงามขุนเขา พาหัวใจผ่อนคลายคล้ายลมเบา สิ่งหมองเศร้าเก่าก่อนคลอนหายไป สายลมพริ้วปลิวปลายสายต้นข้าว หยดน้ำวาวพราวพร่างช่างงามใส ในยามนี้ที่ชมสมดังใจ หากว่าใครได้ยลมนทุ่งนา
เอา ห้า ให้เชียบเชียบหน่อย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 เอาห้า ให้เชียบเชียบ
นานที่ปีหนฉันเป็นคนกลัวน้ำฉันกลัวเรือพลิกคว่ำ
เอาห้า ให้
พวกเราถนัดขี่รถแต่ตอนนี้หมด
เที่ยวทุ่งเนี่ยนะก็คือการออกไปพายเรือ ปิกนิก ทานข้าวหรือว่า ถอนสายบัวมาจิ้มน้ำพริกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะที่กินเล่นกันอ่ะกลางทุ่ง แล้วก็อาจจะมีการ ร้องรำทำเพลงจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นสมัยอยุธยานะ มันก็จะเป็นลักษณะของชาวรั้วชาววัง ซึ่งเขาไม่ได้ทำนาเอง ต่างจากชาวนาซึ่งเขาอยู่กับนาอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้จำเป็นต้องออกไปเที่ยวแบบชาววัง ก็คือของแปลกของพักผ่อนของชาววังแต่ชาวนาเนี่ยถ้าเขาเล่นเนี่ยก็คือเขาก็ไปเล่นเพลงเรือ อันนั้นคือระหว่างทางที่เขาไปทอดผ้าป่าทอดกฐินตามวัดนั้นวัดนี้ก็อาจจะมีบ้างนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยโดยรวมมันคือการเที่ยวทุ่งของชาวชาววังชาวตลาดชาวเมืองเรามีหลักฐานเรื่องเที่ยวทุ่งก็น่าจะอยุธยาอันนี้สมเด็จกรมพระยาดำรงท่านเขียนในคำนำ หนังสือประชุมบทสักวาในสมัยกรุงเก่าก็คือสมัยอยุธยาเนี่ย ก็คือ สองร้อย สามร้อย ปีขึ้นไปหน้าน้ำเนี่ยผู้ดีก็ไปเที่ยว ร้องเล่น พักผ่อน ในบรรยากาศแบบเก่ากัน ก็นอกวังก็คือทุ่งนานั่นแหละนะฮะ แล้วก็ลักษณะแบบเนี้ยเขาก็จะไปเล่นอาจจะดอกสร้อยเพลงดอกสร้อยนะเพลงสักวาซึ่งอันนี้มันมันเป็นเพลงที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาแล้วให้ดู ประณีตขึ้น นอกเหนือจากเพลงเรือแบบที่เล่นกันแบบชาวบ้านนั้นมันจะมีโทนทับกรับฉิ่งมีวงมโหรีไพเราะไพเราะเนี่ยเล่นประกอบด้วยแล้วก็การร้องเนี่ยมันก็จะเนิบช้ากว่าเพลงเรือแบบชาวบ้าน ก็คือการประดิษฐ์ให้มันประดิษฐ์ประดอยให้มันดู งดงามขึ้น ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะตอนที่ท่านมาขุดคลอง ให้ขุดคลองมหานาคขึ้นตรงหน้าวัดสะเกตเนี่ยอันนั้นก็จุดประสงค์หนึ่งก็เพื่อให้เป็นแหล่งสำหรับมาประชุมเล่น ดอกสร้อยสักวาและเพลงเรือตามแบบกรุงเก่า ผมว่าคนที่ไปเที่ยวแบบนี้มันก็คงมีนะ ก็คือแบบชาวเมืองชาวตลาดมันก็คงมีเล่นบ้างและลักษณะนี้มันก็ไปพักผ่อนหย่อนใจ
อืม
หาอะไรเล่นสนุกสนุกนะ
อืม อืม
แดดร่มลมตกฝูงวิหกคืนคอนสายลมโชยอ่อนๆคืนอุรารื่นลื่นลวยละลิ
ผมว่าเที่ยวทุ่งมันเป็นลักษณะของภาคกลาง
อืม
เพราะภาคกลางเนี่ยเป็นที่ที่ราบลุ่ม
อืม
เป็นที่ราบกว้างใหญ่ ไม่ใช่ภูเขา
อืมอืม
เพราะพื้นราบเนี่ยมันจะมีน้ำท่วมเจิง
อืม
ได้สองเดือนสามเดือนไอ้ที่ที่เป็นภูเขาเป็นอะไรนี่ไม่ไม่ค่อยมีคนเที่ยวแบบนี้แต่มีข้อยกเว้นนะ
ครับผม
บังเอิญผมเนี่ยเกิดภาคใต้ อำเภอระโนดจังหวัดสงขลาของผมเนี่ย มันคล้ายภาคกลางเพราะว่ามีทุ่งนา เหนือทะเลสาบสงขลาเนี่ยมีทุ่งนากว้างมากแล้วผมเนี่ยผมเกิดเก้าหก
อืม
สองสี่เก้าหกนะครับก็ได้ทันไปเที่ยวทุ่งกับผู้ใหญ่มันก็เป็นภาพที่เราประทับใจมากนะก็ทำให้มามาเขียนหนังสือชื่อเที่ยวทุ่งเมื่อหน้าน้ำ
เชียบเชียบน้อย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 เอาให้ เชียบเชียบโอ้แม่งาม
เดือนก็เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองน้ำมันก็เจิ่งนองพอดีก็คือช่วงทอดกฐินทอดผ้าป่าเวลาตามปกติที่เราได้พบกัน
อืม
อืม
พายเรือมาจองอย่ามัวแต่จ้องเอาแต่มองใบหน้าจะรักกันหรือไม่รักก็อย่ามัวชักมัวช้าโปรดจงตอบกันมาไวไว
คืออำเภอระโนดเนี่ยอยู่ในที่ราบลุ่มเหนือทะเลสาบสงขลานี่ก็เวลาหน้าน้ำเขาเรียกว่าน้ำพระก็คือน้ำท่วมฝนมันก็ตกลงมาตามธรรมชาติของมันนะแล้วก็น้ำจากทางทะเลสาบก็เข้ามาเพราะทะเลสาบทางด้านนั้นมันติดต่อจากพัทลุงก็มีภูเขาด้วยน้ำก็เจิงไปทั่วนะ ตกฝนตกจากจากเนี่ย เราก็ได้ยินเสียงกบเขียดร้อง มันก็ไพเราะนะ ฟังเสียงธรรมชาติเนี่ยเพราะมาก ตื่นเช้าขึ้นมาหรือว่าตอนค่ำอะไรเงี้ยได้ยิน เสียงฝนได้ยินเสียงกบเขียดอึ่งอ่างร้อง แล้วในที่สุดก็ฟ้ามันก็กระจ่างขึ้น แดดก็ออกมาทีนี้ตอนนี้เราก็มีเรือชาวบ้านนะก็พายไปซื้อข้าวซื้อของในตลาดสมัยก่อนเนี่ยบ้านผมเนี่ยมีสะพานยาวมากเป็นกิโลเลย สร้างเหนือพื้นดินขึ้นมาสักเมตรหนึ่งพอหน้าน้ำเนี่ยน้ำแปะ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 จริงๆก็น้ำก็สูงจากสะพาน เดินอาจจะลำบากหน่อยถ้าคนมาจากตำบลอื่นเนี่ยมาทำธุระที่อำเภอเนี่ยอาจจะลื่นหรือขาตกลงไปในร่องก็ได้บางครั้งเนี่ยในไดอารี่ผมเนี่ยเขียนว่าเด็กขาย ไก่ย่างเดินพลาดไก่ย่างตกน้ำหมดเลยแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยน้ำท่วมไม่ได้ทำความเดือดร้อนมากมายนะไปซื้อของกันตามปกติแล้วก็ผมเองเนี่ยจะชอบยืมเรือคนข้างบ้านก็พายเล่นก็ดูต้นไม้ดูไอ้เถาวัลย์ที่มันเกาะอยู่ตามรั้วสวยๆนะดูฟักทองลูกมันกำลังโตขึ้นโตขึ้นแล้วก็เห็นพืชพันธุ์ไม้น้ำเยอะแยะเลยเราก็มือไปละเล่นไปดึงเล่นอะไรตามใจชอบนะเห็นดอกสีเหลืองๆนะ
อืม ค่ะ
ไม่เห็นมั้งเออแล้วก็ลูกตด คล้ายลูกมะเฟืองขนาดเล็ก เห็นเถาวัลย์ที่มันคล้ายองุ่นสีดำๆอ่ะนะเอามาบีบขยำเล่นเป็นน้ำหมึกได้
อืมๆๆ
เพราะเราเห็นสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่เด็ก แล้วพอตกบ่ายตกเย็นเนี่ยผู้ใหญ่ก็ลงเรือใหญ่นะ
อืม
นั่งกันได้สิบคน สิบกว่าคนก็พายออกไปที่ทุ่งนา
อืม
ข้างวัดข้างโรงเรียนไกลออกไปสักครึ่งค่อนกิโล แล้วก็น้ำใสกิ๊กเห็นบัวนี่ใบ เด็ดเอาน้ำใส่เนี่ยวักดื่มกินได้เลย นะสมัยนั้นยังไม่มีสารเคมีแล้วก็เที่ยวกันจนสักเย็นๆพอสมควร ก็กลับนะมันก็เป็นความรู้สึกที่ทำให้เรารู้สึกประทับใจกับการได้ไปเที่ยวสัมผัสกับบรรยากาศ
ผ่านวัดหลวงบรมธาตุมองดูสะอาด
ในทุ่งนาซึ่ง อากาศดีมาก
วิไลเห็นยอดเจดีย์ไหวไหว ไปละ ถึงหมู่บ้านนครชุมมองเห็นหนุ่มๆสาวๆจะนั่งเรือไปกับเรา
คือ พอถนนหนทางเกิดขึ้น นะฮะน้ำก็ถูกตัด ตัดเส้นทาง พอตัดเส้นทางแล้วเนี่ยแล้วก็บังเอิญไอ้สิ่งอื่นๆมันก็เข้ามาทดแทนเยอะแยะไปหมดนะฮะ ความวุ่นวายในธุรกิจในการงานต่างๆหรือว่า ความเปลี่ยนแปลงของสังคมเนี่ยก็ทำให้การเที่ยวทุ่งมันก็หมดไปโดยปริยายคนที่จะมาสนใจอ้อยอิงอยู่กับการไปเที่ยวทุ่งแบบนั้นน่ะก็ไม่ค่อยมี
แรงใหญ่ที่มีกล้วยไข่หอมหวานมีน้ำตกคลองลาน ลือชาจะเที่ยวงานลอยกระทงขอทุกท่านตรงมาดูแสงสีตระการตา
อ๋อผมก็เที่ยวมาตลอดนะก็แต่ทุ่งในช่วงหลังเนี่ยคือทุ่งแบบที่เขาทำนาแล้วมันกว้างมันไม่มีคันดินมันไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาใช้รถทำนามันก็นานี่กว้างมากก็คือทุ่งที่เจ้าเสด็จอำเภอเสนาอยุธยา คือมีครั้งหนึ่งก็หน้าน้ำเนี่ยก็ขับรถเที่ยวนะฮะแล้วก็เจอทุ่งเจ้าเสด็จเนี่ยซึ่งอยู่ใกล้ใกล้กับเจ้าเจ็ดอำเภอเสนาเหมือนกันนะฮะ คุยกับคนที่ อยู่ข้างถนน ก็ถามชื่อถามไปถามมาก็ชื่อชะอ้อนไตรอุโภคเขาทำนาที่นั่นก็เลยยืมเรือพายเล่นก็เลยรู้จักกันมาตั้งแต่บัดนั้นพอถึงเดือน ตุลาพฤศจิกาผมก็ยังขอไปเที่ยวที่นั่นอ่ะแล้วก็ขอยืมเรือพี่ชะอ้อนเนี่ยก็พายเล่นนะพายจนถึงรางจระเข้บางทีเป็นชั่วโมงนะรางจระเข้เป็นที่เที่ยวเดี๋ยวนี้นะก็เรียกว่าโฮมสเตย์รางจระเข้อำเภอเสนาเหมือนกัน
สองคนเราช่วยกันพายลำนาวาดูเอิงว่างว่างวุ้งลำคุ้งที่โคดเขียวโคดเหมือนดังลำเขียว ของชาวนาเราช่วยกันพายเร็วเข้าเพราะว่า
ความประทับใจตอนเที่ยวทุ่งก็คือการได้เห็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์นะ มันงดงามมากได้เห็นสายลม สัมผัสสายลมได้เห็นแสงแดดที่มันสวย ถ้าเป็นตอนเย็นเนี่ยจะยิ่งสวยมากนะฮะแล้วก็ได้รู้จักธรรมชาติใกล้ตัวซึ่งเราอาจจะไม่มีเวลาได้พินิจพิจารณา ก็เป็นการศึกษาอย่างหนึ่ง ทำให้จิตใจมันก็อ่อนเบาสงบสบายใจมากถ้าตอนใกล้ค่ำเราจะเห็นดาวนี่มันก็จะเปล่งแสงขึ้นโอ้นี่มันสวยงามไปอีกแบบนึงเพราะฉะนั้นการได้สัมผัสกับทุ่งนาได้สัมผัสกับธรรมชาติที่มันสงบเนี่ยอืมมันก็คือการได้ฝึก จิต การได้อยู่กับธรรมะอย่างหนึ่งนะโดย ก็ไม่ถึงกับเข้าวัดแต่ว่ามันก็ได้สัมผัสกับสิ่งที่ดีงาม
เกิดชามัวชาติโปรดจงตอบกันมาไวไวเอ่ย
เออเออเออ
ให้เจี๊ยบหน่อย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 เอ้า